ตำรวจคนเมายาบ้า
ท่านพี่ชงช้าง ข้าคิดถึงท่านพี่จังเลยอ่ะไม่ได้เจอท่านพี่ตั้งนานอ่ะท่านพี่คิดถึงข้าบ้างหรือเปล่า
แล้ว มาทำไมเนี่ย
ก็มาหาพี่ไงเนี่ยนะหน้าหลิงนะตามหาพี่ตั้งแต่เช้าเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็คิดถึงพี่ไง เมื่อคืนเนี่ยนะฝันหาพี่คิดถึงพี่ตลอดเวลา
ถามจริงๆเหอะ ว่ามึงเนี่ยบ้าหรือเปล่า
ไม่ได้บ้า
นี่นะหลิง ก็รู้ว่าพี่มีแฟนแล้ว
ชื่อหนูอ่ะชื่อหน้าหลิงทำไมถึงไม่สนใจหน้าหลิงสักทีเลยอ่ะพี่อะไม่ว่าพี่จะไปที่ไหนนะพี่ก็จะอยู่ในใจของหน้าหลิงตลอดเวลาเวลาพี่เดินเนี่ยลมมันก็จะพัดกลิ่นโชยของพี่เข้ามากระทบกับจมูกของหน้าหลิง เวลาพี่มองมาด้วยหางตาพี่ก็จะอยู่ในสายตาของหน้าหลิงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าพี่จะหมุนไปไหน
อยู่กับมึงเหนื่อยแทนว่ะ แล้วผู้ชายแถวนี้ก็เยอะแยะไปเองก็ไปหาผู้ชายอื่นสิ
แต่พี่เป็นคนเดียว ที่จะอยู่ในสายตาของหน้าหลิงตลอดเวลา หัวใจทั้ง1 2 3 4รวมกัน มอบให้พี่คนเดียว
ทำไมถามจริง
เนี่ยหน้าหลิงน่ะลงทุนไปเล่นตลกให้พี่เลยนะหวังว่าพี่จะได้ยิ้ม
เหรอ
<laughs> อยากดูป่ะ
มีอะไรมาโชว์อ่ะ
นี่ ตลกป่ะ
คือ
เล่นมุกเล่นมุก
อ๋อเล่นมุก
พี่รับพี่รับ โอ้ยรับมุกด้วยอ่ะ
อืม
เนี่ยหน้าหลิงอ่ะลงทุนเย็บผ้าพันคอมาให้พี่เลยนะเย็บกับมือเลย
โอ้เดี๋ยว พอออกปั๊บแฟบเลยเนาะ
แป๊บอะไรไม่ได้ซักผ้า
แล้วมันแฟบ
พี่ชงชาง รับรักจากข้าไปเถอะนะ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใส่ใจเอาใส่ห่ออย่าหลงไหลใครขอดู
เอาเวลานี้ไปช่วยพ่อช่วยแม่เธอทำมาหากินไป
นี่พี่
นะเดี๋ยวเธอจะเสียใจซะเพราะพี่มีแฟนแล้ว นะ ทำไมเนี่ย
ต่อให้ลูกสาวนางกาบจะสวยแค่ไหนก็ตามอ่ะ จำไว้เลยนะ สวยไม่ได้แดกหน้าแปลกแดกก่อน ฉันต้องเป็นคนตกใจไม่ใช่พี่ตกใจฉัน
ก็มาซะหน้าขาวเนี่ย
เธอเป็นใคร มากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับแฟนของฉัน
ค่ะ ก็คือคนที่ แอบรักพี่ชงฉางมาตลอดแล้วเจ้าเป็นแฟนกันตอนไหนอะ
นานมาแล้วเหอะ นานซะจนจำไม่ได้แล้วว่าคบกันกี่ปีอ่ะ คนมันคู่กันนะแล้วก็รู้ด้วยว่าคนมาก่อนคือคนที่ใช่อ่ะคนมาทีหลังอ่ะควรหลบไป นี่เธอถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านไปซะ
ไม่ฉันไม่กลับ
นี่แสดงว่าต่อปากต่อคำอยากจะมีเรื่อง
ก็ยังไงฉันก็ต้องฟังจากปากของพี่ชงฉางว่าเขาจะเลือกใคร ระหว่าง
ยังจะให้เขาเลือกอีกแล้วก็เลือกมาก็อายเลยนะเนี่ย
ฉันเหรอที่ต้องอายอ่ะฉันอยู่กับเขามาตลอด
ฉันมัน
ใช่ไงเธอจะต้องอายเพราะฉันจะต้องมีเรื่องกับเธอให้รู้แล้วรู้รอดกันเลยทีเดียว
เธอคงไม่รู้จักหรอกนะว่าฉันน่ะ มือตบ ตบก็ตบ
ฉันก็จะพร้อมตบกับเธอเหมือนกัน ตบก็ตบให้รู้แล้วรู้รอดทำไม รู้ก็คงไม่ได้
มันตบอยู่แล้วมันก็ตบอยู่แล้วเพราะเธอบอกถ้าไม่ตบก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ ยังไม่เสร็จเลย
ไม่ นัดกันดีๆ เมื่อกี้ดูอยู่ไม่มีใครตบเลยแต่มึงโดนตบทั้งคู่
ตอนซ้อมมือกลองไม่อยู่
ใช่
เหรอ
มา
ฟังเพลง
ยัง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงตบคนเดียวเลย คือ เมื่อกี้ตบ
โอ้ต้องงี้ดิ ตัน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 
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงเขาตีกัน ก็จะมานัดมุกให้ตบโอ้
ยังไงยังไง
ปัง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  นะ
อ๋อ
เร็ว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 
แต่
คือ มึงมานัดมุกกับบนเวที เอากันตรงนี้
ได้เลยได้เลย
ได้ได้ได้ แต่เด้ ไปก่อนนะ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจะตบใคร มีแค่สองคนใครจะตบใครก่อน
ไปก่อน
พี่เกิดก่อน
โอเคพี่ก่อนละ
อย่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปคุยทางนู้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว กองยังไม่มาเลยไปรอบเดียวสุดท้าย
โอเค
น้องตบพี่นะ
โอเค
เอ้า
ไป พี่ตบ เฮ้ย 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 เสียเวลาแค่นี้เองค่ะ
ก็มันไม่รู้แพ้ชนะทีไง
มันจะมีคนแพ้เขารู้ตัวแต่ว่าต้องตบเซตก่อนเขาเรียกตบเซต
ตบเซต
ไงกลับไปก่อนนะ น้าหลิง รู้ไหม
ก็ได้
หาผู้ชายคนอื่นแล้วกัน
ไม่เอา
ก็เขาไม่เอายังจะเอาให้เอก
ได้ งั้นฉันจะกลับเอาคืนแล้วกัน
เอาคืนได้ไงของกู
เอาคืนเธอไง
อย่าลืมกลับมาเอาแล้วกันนะ
ฉันไม่ลืมหรอกฉันจะกด memory ใส่ไว้ในมันสมองส่วนอัพลองกตาบุโลคันดาของฉัน จำเอาไว้เลย แล้วฉันจะ กลับมาเอาคืน
เออ
ลงทางลง เอาเฮ้ย
เข้ามา
ไหนแม่ตายไปแล้ว ลูกจะอยู่ทำไมอ่ะ
ตายด้วยเหรอ
ลูกก็ต้องตายตามไปเลย
เฮ้ยยา
เฮ้ย
แทงผิด
แทงเขาสินี่
นี่ก็กลับเขาเรียกไง
เฮ้ย
เหมือน
อย่าให้มันตายเลยอีตัวนี้ตลกดีว่ะ
อ่ะ โอ้ตายลูกตาย
เอาละเหลือฉันกับคุณหลวง แกฆ่าฉันก่อนคุณหลวงดีกว่าเพราะคุณหลวงยังมีคดีสะสางทางบ้านอีกเยอะแยะ
พูดไปน้องพูดไปให้หมดเลยน้อง